มิสทรานส์บึงกาฬ อุ้มบุญหมายเขาครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เธอจะเป็นตัวแทน ในการยื่นพระราชบัญญัติรับรองเพศสภาพเพื่อเป็นตัวแทน ยื่นกฎหมายเข้าสู่สภานะครับ
พูดถึงเรื่องความสวยความงามของเขาไม่มีใครยอมกันจริงๆนะ ล่าสุดนี่ค่ะ เธอเป็นใคร จับฉันมาทำไม อุ้มบุญไปทำอะไรมาอัปเดตหน่อยล
สูวัสดีค่ะน้องอุ้มบุญนะคะวันนี้หลังจากลงจากเวทีการประกวดวันนั้นเลย
กทำไมหน้าเปลี่ยน เออ
แล้วก็มีคลินิกติดต่อมาให้น้องอุ้มแบบว่าไปเติมไขมันหน้าเด็กนะคะ
อ่า
ตอนนี้ก็แบบว่าหน้าเด็กมา
อุ้ยหน้าเด็กจริงแบลกรูป
ก ค่ะวันนี้นะคะน้องอุ้มก็มาเติมไขมันหน้าเด็กนะคะที่ Q Clinic นะคะ ปัญหานะคะก็คืออยากเติมเต็มในส่วนที่ขาดก็คือร่องแก้มแล้วก็อยากมี เติมตรงหน้าผากแล้วก็อยากเติมคางนิดนึงให้หน้าผากคางมันรับกันและทำให้เราดูสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ของเราจะมีปัญหาเรื่องหน้าผากแคบนิดนึงเนาะ การเติมไขมันก็น่าจะช่วยให้หน้าผากเรามันดูกว้างขึ้นได้ ก็น่าจะทำให้โหงวเฮ้งดีขึ้นด้วยนะ ใต้ตาลึกอันนี้รู้สึกว่าเป็นปัญหาเลย เติมใต้ตาก็จะทำให้หน้าดูเด็กลง ดูโทรมน้อยลง อ่ะ ตรงไหนอีก
คาง
ไม่ได้ต้องการเยอะเนาะ ต้องการนิดเดียว ก็ทำให้มันยาวขึ้นได้ หน้าผากอันนี้ผม
ใช่
request ให้แต่ว่าไม่รู้ว่าเราอยากได้เปล่า บางคนอาจจะไม่อยากได้นะ อาจจะชอบหน้าผากเดิมก็ได้
หน้าผากอยากได้มากที่สุดเลยค่ะให้มันนูนนูนนูนเลย แล้วมันอยู่ได้นานกี่ปีคะ
ไขมันเนี่ยโดยเทคนิคที่ถูกต้องนะครับ มันจะติดประมาณ 70-80% และตัวที่ติดอยู่มันจะอยู่กับร่างกายเราไปตลอดเลย มันจะเสื่อมสภาพตามอายุของเรา
อืม
ตามว่าเราออกกำลังกายมาก มันก็จะยุบ แต่คำว่ายุบคือไม่ได้หายนะ
ค่ะ
คำว่ายุบคือมันแค่หดลงเฉยๆ แต่ถ้าเราอ้วนขึ้นมา ไอ้ตัวที่เราฉีดไว้มันก็จะพองขึ้นมาเหมือนกัน
รอติดตามนะคะเดี๋ยวไปดูในห้องผ่าตัดกันเลย
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เรากำลังจะดูดไขมันมาเพื่อเติมที่ใบหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไขมันที่ดูดออกมาจากต้นขาของน้องเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนครับ ดูนี่สิ ก็ประมาณนี้นะ ไขมันประมาณนี้สามารถดูดได้ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะ เพราะว่ามันมีผลต่อไขมันที่จะอยู่รอด ยิ่งเราทำตรงนี้ได้ดีไขมันจะยิ่งรอดได้เยอะมากขึ้น เห็นไหมว่าผมจะนิ่มนวลกับการดูดไขมันมาก นึกออกไหมถ้าเราทำแรงหรือว่าแรงดูดที่มันไม่นิ่งไม่คงที่อ่ะ มันจะทำให้ไขมันที่ได้มามันไม่มีประสิทธิภาพ แต่เห็นไหมว่าผมไม่ได้แบบว่าโอ้โหใช้แรงในการดูดนะ แต่มันค่อยๆออกมา ก็จะเห็นว่าไขมันที่ออกมาเนี่ยมีแต่ไขมันเลย ไม่มีเลือด ปนเลย แล้วก็ดูสีสวยงามเลยนะ เห็นไหมเนี่ยเราก็จะดูดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ เคยเห็นไหมนี่
นี่เหรอคะ
เป็นไงเหลืองเลย
ละเอียดมาก
นะแต่เดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยไปสกัดอีกนะด้วยเทคนิค Cool Fat มันจะทำให้เลือกแต่เซลล์ตัวที่ดีๆเอามาฉีดที่ใบหน้าเรา มันก็จะช่วยให้เต็มขึ้นช่วยให้ผิวดีขึ้นด้วยนะไขมันที่เราดูดมาเนี่ยเห็นไหม เราจะได้แต่ไขมันที่ดีจริงๆนะที่ไม่มีเลือดปนเลยแม้แต่นิดเดียวอันนี้แค่ดูดออกมาเฉยนะครับ ก็ยังสวยขนาดนี้เลยสกัดสวยกว่านี้อีกจะบอกให้ ไว้เดี๋ยวใครอยากเห็นตอนสกัดเสร็จแล้วเป็นยังไงไปดู ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นแค่เครื่องมือเครื่องหนึ่งเท่านั้นเองในกระบวนการ Cool Fat นะแต่ไม่ใช่เครื่องที่ทำ Cool Fat นะครับแต่อันนี้เป็นหนึ่งในกระบวนการคือมีการปั่นสกัดด้วย นะครับก็เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าปั่นเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง การปั่นเนี่ยเราจะเห็นว่าไขมันที่เมื่อกี้เราดูดออกมาแล้วอ่ะมันจะมีการแยกชั้นเกิดขึ้นนะเห็นว่าเราดูดมาได้ค่อนข้างดีเลยนะไขมันตายมีอยู่นิดเดียวข้างบนเนี่ยก็จะเห็นเป็นมันๆเงาๆตรงนี้ข้างบนนิดเดียวไขมันที่ยังดีอยู่คือไขมันตรงส่วนนี้ที่ขาวๆตรงนี้ แล้วก็มาถึงตรงนี้เป็นน้ำนะอันนี้ก็เป็นพวกยาชาที่เราใส่เข้าไปเห็นไหมว่ามันแยกชั้นกันและที่สำคัญเนี่ยมันมีตรงนี้นะสเต็มเซลล์คือสีขาวๆเป็นสเต็มเซลล์ที่ใช้ในการสร้าง fat หรือไขมันนั่นเองนะครับแต่หนึ่งแน่ๆเลยตรงนี้มันช่วยให้เซลล์ไขมันรอดได้เยอะมากขึ้นมันก็ช่วยในการบำรุง ร่างกายได้จากขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาไขมันตัวที่ดีและไอ้ตรงเซลล์ที่เป็นสเต็มเซลล์ตรงนี้นะครับเราก็จะเอาไปใช้งานต่อนะใน process Cool Fat แต่มันเป็นความลับบอกไม่ได้ว่าทำยังไงนะแต่มีการเอาไปทำต่อแน่นอน แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าสุดท้ายเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มฉีดไขมันเข้าไปที่หน้าแล้วนะ อันนี้เป็นที่เราทำผ่านกระบวนการ Cool Fat เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะได้ไขมันที่บริสุทธิ์ที่สุดจริงๆ
ได้ส่องกระจกนะคะ แล้วก็เห็นหน้าตัวเองแล้วก็พึงพอใจมากๆ ต่อไปก็จะหน้าหวานละมุนขึ้นก็จะไม่โป๊กระเทยแล้วค่ะ ก็จะเป็นชะนี
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอีกขั้นตอนนึงที่สำคัญคือการแปะบล็อกครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาแปะกันยังไงนะแต่อันนี้ก็คือไขมันเราต้องการให้มันอยู่นิ่งครับไม่ให้มันขยับไม่ให้มันเคลื่อนไหวเหมือนกับจมูกก็ต้องดามบล็อกเหมือนกันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันมันเป็นการดามเอาไว้ชั่วคราวนะครับเพื่อทำให้ไขมันติดดียิ่งขึ้นของเราส่วนใหญ่ดามแค่1วันวันรุ่งขึ้นก็จะมาถอดละการดูแลหลังการฉีดไขมันเนี่ยคืออย่าไปนวดอย่าไปกดอย่าไปโดนนะถ้าจะล้างหน้าล้างได้แต่ลูบเบาๆอย่าให้มันขยับเขยื้อนเยอะจะดีที่สุดไขมันจะรอดเยอะที่สุดไม่ต้องประคบเย็นไม่ต้องประคบอุ่น เพราะการที่คุณไปประคบมันอาจจะเป็นการกดเซลล์ทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงและทำให้เซลล์ตายได้
อัปเดตเติมไขมันหน้าเด็ก 7 วันค่ะ ส้ม 2 มะนาว 1 หน้าอิ่มเต็ม ก็เปลี่ยนไปมากค่ะ ละมุนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้มีหน้าผากแล้วก็คางที่รับกับจมูกนะคะ แล้วก็ร่องแก้มที่จากเดิมที่มันลึกอะค่ะ ก็ตอนนี้ก็เต็มขึ้น แล้วก็ใต้ตาก็ดูเต็มมากขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าดูละมุน